เกิดเป็นศิลปินดาราแท้จริงแสนลำบาก เพราะยิ่งอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์สาดส่องก็ยิ่งถูกจับจ้อง วิพากษ์วิจารณ์ แรงสุดถึงขั้นบูลลี่ เพราะถือคติเป็นคนสาธารณะก็ต้องวิจารณ์ได้ ผอมไป ทำไมอ้วน หุ่นไม่ดี ชุดนี้ไม่สวย และอีกมากมายที่นักเลงคีย์บอร์ดรัวข้อความพลิ้วๆได้ โดยไม่สนใจจิตใจของผู้อ่าน จนในที่สุดคนที่ถูกเรียกว่าดารา ก็ต้องลุกขึ้นสู้กลับแบบไม่โกง
อ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะอ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะ
แอนชิลี สกอตเคมิส ที่ติดโพลถูกบูลลี่อันดับต้นๆ ถึงแม้จะมีสายสะพายนางงามระดับประเทศ และแคมเปญ Real Size Beauty ก็ไม่ช่วยให้เธอรอดพ้นจากคำวิจารณ์ แรงถึงขั้นที่ว่าจะไม่หยุดแซะจนกว่าจะผูกคอตาย
จะไม่หยุดแชร์แอนจนกว่าจะผูกคอตาย ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ต้องเลือกที่จะมาดูในสิ่งบวกๆ พลังบวก คอมเมนต์ที่เราได้จากที่แบบคนรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แฟนคลับที่แบบมารักเราอ่ะมันมากกว่าค่ะ
อั๋นภูวนาถและซิลวี่ภาวิดา พูดด้วยประโยคสุดคลาสสิกที่ว่าเป็นคนสาธารณะก็ต้องวิจารณ์ได้ เกรียนคีย์บอร์ดมักใช้กล่าวอ้างก่อนแสดงความคิดเห็นใดๆในช่องคอมเมนต์
วิจารณ์ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราสวนกลับก็action เท่ากับ reaction ถ้าเราตอกกลับคุณไปสักวันหนึ่งก็ขอให้เข้าใจด้วย
พี่ว่าเป็นใครก็โดนวิจารณ์ได้ ถ้าอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย พี่คิดแบบนั้นนะครับ ถ้าอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย พี่ก็คิดว่าพี่รับในเรื่องของหลักการ freedom of speech freedom of speech คือคนเราจะพูดอะไรก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาท
สุดท้ายแล้วคนบันเทิงหรือที่ทุกคนมักเรียกว่าบุคคลสาธารณะก็มีหัวใจ เมื่อพวกเขาเจอไซเบอร์บูลลี่ทุกวันจนจิตใจสร้างเกราะป้องกัน เพราะฉะนั้น action ก็ต้องมี reaction กลับไปถึงนักเลงคีย์บอร์ดเช่นกัน
ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพูดดีหรือเปล่า แล้วคุณควรพูดเหรอ
เอาเวลาว่างไปทำให้เป็นประโยชน์เถอะนะฮะ อาจจะแบบว่ากลับไปดูว่าชีวิตเราสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง
ก่อนเราจะพิมพ์อะไรอ่ะ หยุดสำนึกคิดดีๆ พิจารณา มันจะช่วยสังคมไหม ถ้าไม่ ลบ